ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้คือหวังหวีเขาเจอปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมครับกำลังสู้กับบอส Urtus แต่เหมือน ตีไม่ค่อยเข้า
ใช่ค่ะ การโจมตีทางกายภาพที่ปกติหวังหวีถนัดมากเนี่ย กลับทำอะไรบอสแทบไม่ได้เลยค่ะ
โห แล้วทำไงล่ะครับทีนี้
เขาก็เลยลองเปลี่ยนไปใช้พลังจิตนะคะ Psychic Wave ซึ่งเป็น skill เวทมนต์ ปรากฏว่าได้ผลนะ สร้างความเสียหายได้ตั้ง 827 แต้มเนี่ย
อ้าว งั้นก็ดีสิครับ แสดงว่าบอสแพ้ทางเวทมนต์
ก็ใช่ค่ะ คือมันต้านทานเวทมนต์ต่ำกว่ากายภาพเยอะเลย แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่หวังหวีมี skill เวทท่าเนี้ยท่าเดียวเลยไงคะ
อ๋อ ท่าเดียวแล้ว cooldown ล่ะครับ นานไหม
3 วินาทีค่ะ คือมันก็ไม่นานมาก แต่เทียบกับการโจมตีปกติที่เขาทำได้เรื่อย ๆ แล้วเนี่ย มันก็ยังช้ากว่าอยู่ดี
อืม เข้าใจละ งั้นลำพังหวังหวี่คนเดียวคงยากที่จะล้มบอสได้จริง
ถูกต้องค่ะ จุดนี้แหละที่ทำให้เขาคิดว่าแบบว่างานนี้คงต้องพึ่งมิงตู่แล้วล่ะที่เป็นสายเวทโดยตรง คือเป่าซานดันเผลอไปพูดเรื่องเทคนิค ที่เรียกว่า last shot แย่งคิวสุดท้ายเก็บแต้มไงคะ
ๆ อ๋อ ที่ตีมอนตัวสุดท้ายให้ตายเพื่อเอาแต้มคนเดียว
ใช่ใช่ค่ะ หมิงตู่ก็เลยติดลมเลยค่ะ ไล่เก็บแต้มจากมอนตัวเล็กๆ อย่างเดียวเลยสนุกไปเลย
แล้วคนอื่นว่าไงล่ะครับเนี่ย ไม่มีใครว่าอะไรเหรอ
ว่าสิคะ ตอนแรกก็คงมองๆกัน แต่พอเห็นหมิงตู่เก็บแต้มรัวๆ คนอื่นก็เริ่มไม่ยอมแล้วค่ะ แม้แต่อู่จีเองก็ร่วมวงด้วยนะ
อ้าว กลายเป็นศึกแย่งคิวกันเองซะงั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ด้วยความที่หมิงตู่พลังโจมตีเวทสูงแล้วก็แม่นมากแบบว่า 10 ตัวเนี่ยเขาเก็บไป 8 เลยนะ
โหโห เยอะมาก ไม่แปลกใจที่จะมีคนไม่พอใจ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มมีการต่อว่าต่อขานกันแล้ว แต่หมิงตู่ก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ไปเรื่อย
เฮ้อ ความสามัคคีเริ่มสั่นคลอนเลยนะเนี่ย ดีนะที่ยังมีชุนเซียงอยู่
ใช่ค่ะ ชุนเซียงเห็นท่าไม่ดีเลยต้องเข้ามาจัดการเสนอแผนใหม่เลยค่ะ เพื่อให้มันมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็ทุกคนได้มีส่วนร่วมมากขึ้นด้วย
แผนเป็นยังไงเหรอครับ
คือเขาเสนอให้ดันแนวป้องกันไปข้างหน้าอีก 10 เมตรค่ะ ไปใช้แนวก้อนหินแถวนั้นเป็นกำบัง แล้วก็ค่อยๆเปิดช่องให้ monster เข้ามาทีละประมาณ7 ตัว
อ๋อ ควบคุมจำนวนศัตรู แล้วก็ให้คนอื่นมีโอกาสตีบ้างว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มอบหมายหน้าที่ชัดเจนเลย ให้หยินเราเออที่เป็นสายแทงโล่เนี่ยไปยืนรับมอนตรงช่องเปิดนั้นเลย แล้วให้อู่จีคอยฮิวสนับสนุนอยู่ข้างหลัง
ฟังดูเข้าท่าดีนะครับ ทุกคนก็คงเห็นด้วย
ส่วนใหญ่เห็นด้วยค่ะ ยกเว้นอยู่คนเดียว
หมิงตู่
แน่นอนค่ะ <laughs> บ่นใหญ่เลย เพราะว่าตำแหน่งใหม่บนกำแพงเนี่ยมันไกลไปโจมตีไม่ถึงจุดปะทะข้างล่างแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าดูเหมือนชุนเสียงจะแอบดัดนิสัยหมิงตู่เบาๆนะครับเนี่ย
ก็อาจจะใช่ค่ะ <laughs> พอตกลงแผนกันได้ ชุนเซียงก็เริ่มเลย เรียกอิมสัตว์อสูรตัวเล็กๆของเขาเนี่ย ไปสร้างแนวป้องกันใหม่ตามแผน แล้วก็ปล่อย Sunset Bandit 4 ตัวให้ทีมแนวประชิดข้างล่างจัดการ
แล้วผลเป็นไงบ้างครับ การทำงานเป็นทีมเวิร์กไหม
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ หยินเหล่าเออนี่คือจังหวะเป๊ะมาก ใช้ Shield Bash สกัดมอนได้ถูกจังหวะตลอด ส่วนชุนเซียงก็ใช้ skill น้ำแข็งคุมฝูงชนได้แบบแม่นยำมาก
เปิดโอกาสให้ทีมข้างหลังจัดการได้ง่ายขึ้น
ๆ ใช่เลยค่ะ ทีมแนวประชิดอีก 3 คนก็เลยรุมจัดการมอนเลเวล 25 4 ตัวนั้นได้แบบแป๊บเดียวเลย คนที่ดูอยู่ถึงกับทึ่งเลยนะคะ แบบว่า โอ้โห ชุนเซียงคุมดีมาก หยินเหล่าเออจังหวะเป๊ะ ทีมตีก็แรงสุด
แล้วหมิงตู่ล่ะครับ ที่บ่นๆตอนแรกหายไปไหน
ๆ ยังอยู่ค่ะ <laughs> พอเห็นช่องมั้งคะ ก็กระโดดลงมาจากกำแพงเลย แล้วก็ใช้ระเบิดมือจัดการ Sunset Gangster ตัวหนึ่งที่เลือดเต็มๆเนี่ยตายในทีเดียวเลย
โหแรงจริง แสดงพลังให้เห็นเลยนะ
ใช่ค่ะ โชว์ให้เห็นเลยว่าพลังโจมตีเวทมนต์เขาสูงขนาดไหน ส่วนอูจีที่เป็น cleric แทบไม่ได้ทำอะไรเด่นๆเลยนะตอนนั้น แค่คอย heal นิดหน่อย แต่คนดูกลับมองว่าแบบ โห ผู้นำคนนี้ดูลึกล้ำจัง คุมลูกทีมเก่งๆ ได้ขนาดนี้
กลายเป็นดูดีไปซะงั้น <laughs> แต่ภาพรวมก็คือกิวฉวนเจิ้นดูแข็งแกร่งขึ้นมากในสายตาคนอื่นเนาะ
ใช่ค่ะ ดูโปรมาก แต่ข้างในก็ยังแอบมีกระทบกระทั่งกันเบาๆ เรื่องแย่งแต้มอยู่นะคะ แบบชุนเซียงก็ต้องคอยบอกว่าอย่ามายุ่งกับตัวที่ฉันติดพิษนะ หรือหยินเหลาเออก็บอกว่าให้ตีตัวที่ฉันชนก่อนอะไรงี้
<laughs> ก็ยังมีการชิงดีชิงเด่นกันอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยประสิทธิภาพโดยรวมก็ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนนี้รับมือมอนได้พร้อมกันทั้ง 7 ตัว กำจัดได้เร็วขึ้นเยอะเลย การต่อสู้ก็ดำเนินไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงเลยนะคะ มอนก็ลดลงไปเยอะ บอสเอลออตัสเองก็เลือดลดไปประมาณ1 ใน 10ได้แล้ว
ดูเหมือนทุกอย่างกำลังไปได้สวย จนกระทั่ง
จนกระทั่งเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ จู่ๆบอสเอลออตัสก็คำรามเสียงดังลั่นเลย แล้วร่างมันก็เปล่งแสงสีแดงออกมา แล้วก็ใช้ skill แก้แค้นสุดชีวิต
แค่แค้นสุดชีวิต ฟังดูไม่ดีเลยนะครับ
ไม่ดีมากๆค่ะ ผลของมันคือ monster ที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ย ตาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเลย แล้วก็พุ่งเข้าใส่แบบบ้าคลั่งเลยค่ะ เข้าสู่สถานะคลั่งหรือ berserk นั่นเอง
โอ้โห สถานการณ์พลิกเลย
พลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ อูจีเห็นท่าไม่ดี สั่งถอยทันที ทุกคนวิ่งหนีกลับเข้าที่มั่นกันจาละหวั่นเลย
แล้วชุนเซียงนะครับ
ชุนเซียงพยายามช่วยถ่วงเวลาค่ะ ใช้ skill Distortion หยุดมอนที่คลั่งไว้แป๊บหนึ่งให้คนอื่นหนี แต่มอนมันคลั่งแล้วไงคะ พลังโจมตีมันสูงมาก สัตว์อสูรของชุนเซียงเองก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
แย่แล้วสิครับ แล้วทำไงต่อ
ชุนเซียงเลยต้องตัดสินใจใช้ของเด็ดค่ะ เป็นไอเทมหายากตั้งแต่ช่วง beta ชื่อม่านทมิฬ Dark Barrier สร้างกำแพงปกป้องขึ้นมาได้ 30 วินาที แต่ก็ไม่วายทิ้งท้ายบอกคนอื่นว่า เดี๋ยวมาช่วยกันจ่ายค่าของนี้ด้วยนะ ฮ่าฮ่า
<laughs> ยังมีแก่ใจทวงตังค์อีกนะ แต่ก็ถือว่าช่วยซื้อเวลาไปได้ แล้วทีมประเมินสถานการณ์ยังไงต่อครับ ไอ้พวกมอนคลั่งเนี่ยมันเก่งขึ้นขนาดไหน
ประเมินคร่าวๆว่าพลังโจมตีน่าจะเพิ่มขึ้นแบบ โอ้โห อย่างน้อย 15 เท่าเลยนะคะ แต่พลังป้องกันก็น่าจะลดลงด้วยตามสไตล์ Berserk กันนะคะ
โหยโจมตีแรงขึ้น 15 เท่า รับมือยากเลยนะนั่น
ยากมากค่ะ ชุนเซียงก็วางแผนจะใช้พิษสู้แหละ แต่ก็กังวลว่ามอนตัวเองจะยืนไม่ไหว อาจจะต้องพึ่งหยินเหล่าเออช่วยแทงเยอะขึ้น
แต่นั้นยังไม่ใช่เรื่องน่ากังวลที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ที่น่าห่วงที่สุดจริง ๆ ตอนนี้คือ หวังหวี่ที่ยังสู้กับบอส Urtus อยู่คนเดียวข้างนอกนั่นน่ะสิค่ะ
อ๋อจริงด้วย ถ้าหวังหวีพลาดขึ้นมาล่ะครับ
ถ้าหวังหวี่ต้านไม่อยู่ แล้วบอสเกิดกลับมารวมกลุ่มกับลูกน้องที่กำลังคลั่งอยู่ตอนนี้แล้วก็ buff ของบอสอาจจะไปซ้อนกับ buff คลั่งอีกที ทีนี้ล่ะค่ะ ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะรับมือกันยังไง
โอ้โห เรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตเลยนะครับเนี่ย ทั้งแนวหลังที่เจอฝูงมอนคลั่งบุก แนวหน้าก็สู้กับบอสตัวตัว ดูท่าทางกิวฉวนเจิ้นจะเจอศึกหนักจริง ๆ แล้วล่ะครับ ตอนนี้ พวกเขาจะผ่านไปได้ยังไง กลยุทธ์ต่อไปจะเป็นแบบไหน อันนี้น่าติดตามมากๆเลยครับ